เอ ไอ เอส สานต่อโครงการเรารักต้นน้ำจาก เอ ไอ เอส สานรักปีที่ สี่ นำเยาวชนเข้าค่ายอบรมการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง และบริเวณอ่าวอุดมจังหวัดชลบุรี พร้อมขยายองค์ความรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำสู่ทรัพยากรทางทะเลให้เยาวชนไทย
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะเราจัดโครงการเรารักต้นน้ำจากสารรักของ เอ เอส นะคะ ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วค่ะ แต่ละปีก็จะมีการฝึกอบรมน้องๆจากโรงเรียนต่างๆ รวมทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัด มา ยี่สิบสอง โรงเรียน โรงเรียนหนึ่งก็ประมาณ ห้า คน แล้วเด็กนักเรียนก็จะไปเหนี่ยวนำเอาพ่อแม่แน่นอนค่ะ พ่อแม่ก็จะฟังลูกนะคะ แล้วก็เกิดความร่วมมือร่วมใจในระหว่างพ่อแม่ หลังจากนั้นก็ไปสู่เพื่อนเพื่อนบ้านและก็ชุมชนขยายตัวมากขึ้น จากสิ่งที่เราไปติดตามนะคะ ตั้งแต่ปีแรกที่ทำก็เกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รับความร่วมมือจากเอกชนบางที่เนี่ยสามารถที่จะ ให้อุปกรณ์หรือให้สารตั้งต้นกับชุมชนในการที่จะไปประกอบหรือสร้างระเบิดจุลินทรีย์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เกิดความร่วมมือร่วมใจกันจากทุกๆเขตที่เราลงไปปฏิบัติ ก็เรียกได้ว่านอกจากเราให้องค์ความรู้ให้ฝึกอบรมเราให้ทุนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ก็ไปสร้างศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะน่านน้ำต่างๆเนี่ยพบว่าได้ผลเป็นอันมาก เพราะว่าได้มีความร่วมมืออย่างนั้นเกิดขึ้นจริงๆแล้วค่ะ
ภายในโครงการนอกจากน้องๆ หนึ่งร้อยสิบ คนจาก ยี่สิบสอง โรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกโครงการจะได้รับฟังการบรรยายพิเศษแล้ว ยังได้รับความรู้เรื่องการทำซังเชือก เพื่อเป็นแหล่งอาศัยและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำขนาดเล็กในทะเล การร่วมกิจกรรมพลังจิตอาสาฟื้นฟูทะเลไทย ด้วยการเก็บขยะชายหาด การโยนระเบิดจุลินทรีย์ และปล่อยพันธุ์ปูจำนวนหนึ่งล้านตัว เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ชายฝั่งทะเลอีกด้วย